โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนำลูกเสือและยุวกาชาดระดับหนึ่งจัดกิจกรรมค่ายประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามโครงการพัฒนากำลังคนให้มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการก้าวเข้าสู่โลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยจัดกิจกรรมเดินทางไกลณพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะ นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีในฐานะผู้บังคับบัญชาหมู่ลูกเสือยุวกาชาดโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นประธานเปิดค่ายลูกเสือและยุวกาชาดระดับหนึ่งก่อนที่จะนำลูกเสือและยุวกาชาดระดับหนึ่งออกเดินทางไกลจากบริเวณโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีถึงพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีโดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่าโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดกิจกรรมค่ายลูกเสือยุวกาชาดระดับหนึ่งตามโครงการพัฒนากำลังคนให้มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการก้าวเข้าสู่โลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยลูกเสือสำรองและยุวกาชาดระดับหนึ่งจำนวน เก้าสิบเอ็ด คนโดยมีกิจกรรมเดินทางไกลณพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีโดยกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีมมีภาวะผู้นำสามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่ากิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือยุวกาชาดระดับหนึ่งในครั้งนี้เพื่อให้ลูกเสือยุวกาชาดระดับหนึ่งได้ฝึกฝนทักษะทางด้านต่างๆเช่นฝึกความอดทนพิจารณาสังเกตจำฝึกความสามัคคีระเบียบวินัยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันฝึกการระมัดระวังตัวจากอุบัติเหตุขณะเดินทางฝึกให้รู้จักการเตรียมตัวในการเดินทางให้ได้ใช้ชีวิตกลางแจ้งและเผยแพร่กิจการลูกเสือ ทั้งนี้ลูกเสือยุวกาชาดระดับหนึ่งของโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษตำบลป่าหวายอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมสิ่งวัตถุอุปกรณ์ทางทหารที่เคยใช้ในอดีตการจัดแสดงวัตถุอุปกรณ์มีทั้งการจัดแสดงภายนอกอาคารและภายในอาคารจัดแสดงรถถังโบราณที่เคยใช้ในสมัยสงครามต่างๆการจัดแสดงภายในอาคารเช่นห้องแสดงประวัติความเป็นมาตลอดจนวิวัฒนาการของทหารรบพิเศษตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันห้องแสดงเกี่ยวกับหลักสูตรการฝึกศึกษาของโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษเป็นต้นก่อนที่ลูกเสือยุวกาชาดระดับหนึ่งของโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจะเดินทางกลับค่ะก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ